กระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ว5911 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 นะครับ ซึ่งในหนังสือฉบับนี้นะครับเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติตามระเบียบฉบับล่าสุดนะครับ โดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้ออกระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ซึ่งเขาได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวนั้นมีผลใช้บังคับตั้งแต่ วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปก็คือมีผลบังคับใช้แล้วนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ อบจ.อบต.หรือเทศบาลนะครับก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามระเบียบนี้ใช้บังคับเนี่ยนะครับมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน เขาจึงได้กำหนดหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัตินะครับทีนี้เราลองไปดูในรายละเอียดของ เอกสารแนบท้ายหนังสือฉบับนี้นะครับ เอกสารแนบท้ายหนังสือฉบับนี้นะครับเป็นหลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติในการช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 แนบท้ายหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว5911 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 นะครับ การช่วยเหลือประชาชนในประเด็นที่ 1 ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย การช่วยเหลือประชาชนฉบับนี้เนี่ยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 16 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้การช่วยเหลือประชาชนในข้อที่ 2 ประเด็นที่ 2 นะครับการช่วยเหลือประชาชนและการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ย ให้ท้องถิ่นดำเนินการดังนี้ 1. ท้องถิ่นอาจช่วยเหลือประชาชนเป็นสิ่งของหรือจ่ายเป็นเงินก็ได้นะครับเป็นสิ่งของก็ได้เป็นเงินก็ได้หรือการจัดบริการสาธารณะก็ได้นะครับ 2. การเบิกจ่ายเงินนั้นให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อ 3 กรณีการใช้จ่ายเงินของท้องถิ่นให้พิจารณาถึงผลกระทบต่อสถานะทางการคลังในการบริหารหรือการจัดการบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นด้วยนะครับ การให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นโดยฉับพลันทันทีกรณีเกิดสาธารณภัย มีวิธีการมีหลักเกณฑ์อย่างไรเขาให้ดำเนินการดังนี้นะครับ 3.1 ก็คือ ให้ช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่เกิดสาธารณภัย จนกว่าเหตุสาธารณภัยจะสิ้นสุดลง 3.2 กรณีการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยเป็นรายบุคคล หรือ รายครัวเรือน ท้องถิ่นสามารถที่จะใช้จ่ายงบประมาณเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยเบื้องต้นนะครับผู้ประสบสาธารณภัยเบื้องต้นโดยฉับพลันทันที ในด้านการดำรงชีพ มีอะไรบ้างเช่นค่าจัดเลี้ยงอาหารวันละไม่เกิน3มื้อมื้อละไม่เกิน50บาทต่อคน ค่าถุงยังชีพชุดละไม่เกิน700บาทต่อครอบครัว ค่าดัดแปลงสถานที่สำหรับเป็นที่พักชั่วคราวเท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน 2,500 บาท หรือค่าผ้าใบหรือผ้าพลาสติกหรือวัสดุอื่นๆสำหรับกันแดดกันฝนเท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน 1,000 บาทเป็นต้น ทางด้านการแพทย์สาธารณสุขก็เช่นการจัดหาวัสดุเคมีภัณฑ์อาหาร และเวชภัณฑ์สำหรับแจกจ่ายประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้บริโภคน้ำและอาหารที่ปลอดภัยเป็นต้นนะครับ 3.3 กรณี ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าการเข้าระงับสาธารณภัยเพื่อคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินหรือป้องกันพยันตรายที่จะเกิดแก่ประชาชนโดยฉับพลันทันทีในภาพรวมระดับพื้นที่เกิดสาธารณภัยเช่นด้านการปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็ได้แก่ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและหล่อลื่นรวมทั้งค่ากระแสไฟฟ้าสำหรับยานพาหนะเครื่องจักรกลเครื่องสูบน้ำตลอดจนเครื่องมืออุปกรณ์ด้านการกู้ชีพกู้ภัยของทางราชการและเอกชนที่นำมาใช้ในการปฏิบัติงานช่วยเหลือโดยสมัครใจรวมถึงค่าใช้จ่ายในการเช่าหรือการจ้างเหมาเครื่องสูบน้ำยานพาหนะเครื่องจักรกลเครื่องปั่นไฟเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้เท่าที่จำเป็นเร่งด่วนเป็นต้นนะครับการให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อเป็นการเยียวยาหรือว่าฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัยตามระเบียบข้อ 8 นะครับแนวทางปฏิบัติ กรณีที่มีความจำเป็นจะต้องให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อเป็นการเยียวยาหรือว่าฟื้นฟูหลังจากที่เกิดสาธารณภัยไปแล้วเนี่ยก็ให้ท้องถิ่นเสนอ นะครับเสนอให้กับคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่นเนี่ยพิจารณาให้ความช่วยเหลือ โดย การช่วยเหลือจะต้องไม่เกินหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ กรณีจังหวัด เขาได้มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในพื้นที่ไปแล้วเนี่ย นะครับถ้าจังหวัดประกาศเขตให้ความช่วยเหลือตรงนี้ให้ท้องถิ่นดำเนินการดังนี้นะครับ 1. เมื่อท้องถิ่นได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องใดและทั่วถึงเพียงใดแล้วหากท้องถิ่นประสงค์จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือเองในเรื่องใดต่อไป ก็สามารถดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ได้นะครับโดยการสำรวจความเสียหายเสนอให้คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่นเนี่ย พิจารณาให้ความช่วยเหลือแล้วก็รายงานให้อำเภอจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบเพื่อป้องกันความซ้ำซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นกรณีมีการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือแล้ว และท้องถิ่นเนี่ยก็มีความประสงค์จะช่วยเหลือประชาชน ของท้องถิ่นนะครับก็จะต้องดำเนินการ สำรวจ นะครับแล้วก็รายงานให้จังหวัดอำเภอทราบเพื่อที่ป้องกันไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนในการช่วยเหลือนะครับและ2เนี่ยกรณีท้องถิ่นพิจารณาแล้วประสงค์จะขอให้อำเภอหรือจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาใช้เงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินก็ให้ท้องถิ่นสำรวจความเสียหายแล้วรายงานไปยังอำเภอจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับขั้นตอนการช่วยเหลือประชาชนด้านการเยียวยาและฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัย ในด้านส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตและในด้านการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยตามข้อ 8 ข้อ 13 และข้อ 14 ของระเบียบมีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับ แนวทางก็คือกรณีที่ท้องถิ่น มีความจำเป็นจะต้องช่วยเหลือประชาชน ในด้านของการเยียวยาฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัยด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยให้ดำเนินการดังนี้ 1 ก็คือการยื่นลงทะเบียนขอรับการช่วยเหลือตรงนี้ให้ท้องถิ่นเนี่ยประกาศนะครับจะต้องประกาศให้ประชาชนที่ประสงค์จะขอรับความช่วยเหลือมายื่นลงทะเบียนเพื่อขอรับความช่วยเหลือต่อท้องถิ่นณสถานที่กลางภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ 2. ท้องถิ่นก็จะต้องตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นของผู้ที่มายื่นลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือ ขั้นตอนที่ 3 นำรายชื่อประชาชนผู้ที่มายื่นลงทะเบียนเพื่อขอรับความช่วยเหลือต่อท้องถิ่น ที่ผ่านการตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยเสนอต่อคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณา ข้อ 4 ให้คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พิจารณาช่วยเหลือประชาชนตามหลักเกณฑ์การช่วยเหลือแต่ละด้านตามระเบียบนี้ ทั้งนี้เนี่ยให้ตรวจสอบข้อมูลผู้ยื่นลงทะเบียนเพื่อขอรับความช่วยเหลือเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนที่ 5 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปิดประกาศรายชื่อประชาชนผู้ที่ได้รับการพิจารณาให้ความช่วยเหลือประกาศณสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานที่กลางที่ทำการหมู่บ้านชุมชนหรือเผยแพร่ในเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นใดที่เห็นสมควรนะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับทราบเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 วัน ทั้งนี้เนี่ยกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนจะต้องช่วยเหลือประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้สามารถดำเนินการให้ความช่วยเหลือได้โดยไม่ต้องรอให้ครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าว กรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ปิดประกาศณสำนักงานสถานที่กลางหรือเผยแพร่ในเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลังจากเกิดสาธารณภัย มีวิธีการในการดำเนินการอย่างไรแนวทางปฏิบัติให้ท้องถิ่นดำเนินการดังนี้ 1. กรณีเป็นการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับความเสียหายหลังจากเกิดสาธารณภัยนั้นให้เป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายจัดตั้ง นะครับและไม่ต้องเสนอให้คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่นพิจารณานะครับสามารถดำเนินการได้เลยนะครับที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ไม่ต้องนำให้คณะกรรมการพิจารณา 2เนี่ยกรณีจังหวัดได้มีการประกาศเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในพื้นที่เกิดภัย ตรงนี้หากท้องถิ่นพิจารณาแล้วไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน และท้องถิ่นประสงค์จะขอให้อำเภอหรือจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาใช้เงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ตรงนี้ให้ท้องถิ่นดำเนินการสำรวจความเสียหายและต้องมีหนังสือยืนยันข้อมูลสถานะงบประมาณรายจ่ายประจำปีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเป็นสิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบนะครับท้องถิ่นสามารถดำเนินการได้เลยโดยไม่ต้องเสนอคณะกรรมการแต่ถ้ามีความประสงค์จะ ใช้เงินทดลองราชการนะครับเป็นไปตามหลักเกณฑ์ก็ดำเนินการ สำรวจและเสนอนะครับและจะต้องยืนยัน ข้อมูลสถานะ งบประมาณทางด้านการเงินด้วยนะครับว่างบประมาณไม่เพียงพอนะครับป้องกันและควบคุมโรคติดต่อตามระเบียบข้อ 15 ถึงข้อ 17 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการดังนี้ 1 นะครับกรณีที่มีการโรคติดต่อนะครับให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกิดโรคหรือว่ามีเหตุอันสงสัยได้ว่าเกิดโรคติดต่อ ขั้นตอนแรกนะครับให้ประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการในการป้องกันการควบคุมการแพร่และการระงับการระบาดของโรค 2. ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยร่วมดำเนินการหรือสนับสนุนการดำเนินการดังกล่าวตามข้อ1นะครับก็คือประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการและท้องถิ่นก็เข้าไปสนับสนุนนะครับ 3เนี่ยกรณีมีหน่วยงานที่รับผิดชอบภารกิจดังกล่าวแล้วแต่ว่าไม่สามารถดำเนินการได้อย่างครอบคลุมหรือไม่สามารถระงับการระบาดของโรคติดต่อได้ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เกิดการแพร่ระบาดที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและชีวิตของประชาชน ตรงนี้ให้ท้องถิ่นสามารถดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคได้นะครับ และ 4 ในเรื่องของการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคำนึงถึงความจำเป็นความเหมาะสมและประหยัดนะครับการให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบสาธารณภัยในด้านอื่นๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามระเบียบข้อ 18 ก็คือให้ท้องถิ่นดำเนินการดังนี้ 1. จะต้องเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนจะต้องช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆเพื่อเป็นการฟื้นฟูเยียวยาสงเคราะห์และบรรเทาผลกระทบของประชาชนนอกเหนือจากด้านสาธารณภัยหรือด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านการป้องกันและระงับโรคติดต่อหรือด้านการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับเช่นกรณีฟ้าผ่าทำให้ประชาชนเสียชีวิตหรือทรัพย์สินเสียหาย กรณีเสียชีวิตจากการจมน้ำเนื่องจากการช่วยเหลือการปฏิบัติงาน หรือช่วยเหลือผู้อื่นกรณีมีเหตุการณ์ใช้อาวุธทำร้ายประชาชนจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต โดยผู้ประสบภัยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือการตั้งศูนย์ช่วยเหลือค้นหาประชาชนที่สูญหาย หรือกรณีเกิดอัคคีภัยที่ไม่เข้าข่ายภัยพิบัติเป็นต้นนะครับ 2เนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นสามารถพิจารณาให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ตามความจำเป็นเหมาะสมทั้งนี้ไม่เกินอัตราตามหลักเกณฑ์ที่หน่วยงานของรัฐกำหนด เช่นนำอัตราตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินของกระทรวงการคลังเพื่อช่วยเหลือในด้านการดำรงชีพ เช่น ค่าอาหารในการจัดเลี้ยงวันละไม่เกิน3มื้อ มื้อละไม่เกิน50 บาทต่อคน ค่าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บกรณีบาดเจ็บสาหัสที่ต้องรักษาในโรงพยาบาลติดต่อกันตั้งแต่3วันขึ้นไปให้จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นจำนวน 4,000 บาทเป็นต้น กรณีบาดเจ็บจนถึงขั้นพิการไม่สามารถประกอบอาชีพตามปกติได้ก็ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นเงินจำนวน 13,300 บาท ค่าจัดการศพผู้เสียชีวิตรายละไม่เกิน 29,700 บาท และในกรณีผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นผู้หารายได้เลี้ยงดูครอบครัวให้พิจารณาช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ครอบครัวอีกไม่เกิน 29,700 บาท ค่าวัสดุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยประจำซึ่งผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเจ้าของที่ได้รับความเสียหายเท่าที่จ่ายจริงหลังละไม่เกิน 49,500 บาทเป็นต้นนะครับการตั้งงบประมาณในการให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตามระเบียบข้อ 20 ถึงข้อ 21 มีแนวทางปฏิบัติอย่างไรนะครับ 1 ก็คือการช่วยเหลือด้านการเยียวยาการฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัยหรือการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยให้ตั้งเอาไว้ในงบดำเนินงานนะครับตั้งในงบดำเนินงานค่าใช้สอยประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายงบรายจ่ายอื่นๆแยกแผนงานจากตามจำแนกประเภทงบประมาณส่วนโครงการจะต้องบรรจุเอาไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นหรือไม่ให้ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. การช่วยเหลือประชาชนกรณีฉุกเฉินที่มีเหตุสาธารณภัยเกิดขึ้น กรณีการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อหรือการให้ความช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเบิกจ่ายจากงบกลางประเภทเงินสำรองจ่ายในงบประมาณรายจ่ายประจำปีโดยไม่จำเป็นจะต้องจัดทำเป็นโครงการนะครับนี่คือวิธีการตั้งงบประมาณในการช่วยเหลือประชาชน ตามระเบียบข้อ 20 ถึงข้อ 21 นะครับ การประสานงานและการให้ความช่วยเหลือประชาชนแบบบูรณาการตามระเบียบว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่นข้อ 22 ถึงข้อ 23 มีแนวทางปฏิบัติอย่างไร ให้ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เนี่ย ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บูรณาการประสานความร่วมมือผ่านศูนย์ปฏิบัติการร่วมในการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบนี้ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนนะครับ ทีนี้วรรคต่อมากรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือกรณีที่ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมในการช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่นเอาไว้แล้วให้ศูนย์ดังกล่าวนั้นมีผลบังคับใช้ตามระเบียบนี้ต่อไปนะครับนี่คือแนวทางปฏิบัติในการประสานงานและการให้ความช่วยเหลือประชาชนแบบบูรณาการตามระเบียบข้อ 22 ถึงข้อ 23 นะครับ การรายงานผลการดำเนินโครงการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นตามระเบียบข้อ 24 มีแนวทางปฏิบัติอย่างไรเมื่อสิ้นสุดการดำเนินการตามโครงการช่วยเหลือประชาชนแล้วให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นั้นไปดำเนินการดังนี้ 1. จะต้องประชาสัมพันธ์การสิ้นสุดโครงการและผลการดำเนินการให้ประชาชนทราบโดยทั่วกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่า15วันโดยให้ปิดประกาศณสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานที่กลางที่ทำการหมู่บ้านชุมชนหรือเผยแพร่ในเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นใดที่เห็นสมควร 2. กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้การช่วยเหลือประชาชนทางด้านสาธารณภัยหรือด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยหรือการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อหรือการช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆให้ดำเนินการปิดประกาศรายงานผลตามข้อ 1 เมื่อสิ้นสุดการดำเนินการในแต่ละครั้งนะครับนี่คือการรายงานผลการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อสิ้นสุดโครงการตามระเบียบข้อ 24 นะครับ